This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ที่ผ่านมาประวัติศาสตร์ 8 นาทีเราไล่เรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามโลกนะครับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เรื่องราวหลังสงครามโลกผ่านมุมมองภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือว่าการเมืองการทหารบ้างกับทางสังคมบ้าง แต่ไม่ค่อยจะมีมุมมองนะครับจากนักเศรษฐศาสตร์เท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นวันนี้ครับจะพูดถึงประวัติศาสตร์โลกผ่านนักคณิตศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งนะครับต่อทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มหภาค การเงินและการคลังครับในศตวรรษที่ 20 และก็ 21 ของเรา ทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษท่านนี้ครับมักจะถูกอธิบายในแง่มุมเศรษฐศาสตร์และการเงินเพียวๆ ไม่ค่อยได้นำมาผนวกนะครับกับบริบทประวัติศาสตร์มากสักเท่าไหร่เลย ทั้งที่ตัวเขาเองนะครับเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในคณะเจรจานะครับกลุ่มประเทศผู้ชนะสงครามในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในการต่อรองค่าปฏิกรรมสงครามจากผู้แพ้สงครามอย่างเยอรมัน ในสนธิสัญญาแวร์ซายตัวเขาเองครับเคยกล่าววาจานี้เอาไว้ก่อนที่จะจบการเจรจาสนธิสัญญาแวร์ซายว่า หากว่าเราทำให้คนเยอรมันที่บริสุทธิ์นั้นยากจนลงจากการเรียกค่าปฏิกรรมสงครามสูงๆ การแก้แค้นจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ประวัติศาสตร์ 8 นาที episode จากนี้ครับจะพูดถึงชีวิตและผลงานของนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์ครับ ท่านเป็นผู้ที่ให้กำเนิดเศรษฐศาสตร์นะครับที่เรียกกันว่า Keynesian Economy เป็นการวางรากฐานนะครับนโยบายเศรษฐกิจทั้งหลายทั้งปวงของโลกใบนี้ก็ว่าได้ต้องบอกว่านับตั้งแต่นะครับฟองสบู่แตกที่ Wall Street ในปี 1929 จวบจนปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งในอนาคต พวกเราก็คงจะต้องอยู่กับนโยบายเศรษฐกิจแบบนี้ที่เรียกกันว่า Keynesian Economy ต่อไปด้วย รายการของเราไม่ใช่รายการเศรษฐกิจนะครับ รายการเราไม่ใช่ Morning Wealth นะฮะไม่ใช่ Standard Wealth นะครับ แต่ เราจะเรียบเรียงข้อมูลในมิติเศรษฐศาสตร์กับประวัติศาสตร์ควบคู่ไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ เรื่องของบทบาทของรัฐในการให้การสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้ถ้าเราได้ยินบอกว่ารัฐจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการกู้เงินเป็นหนี้สาธารณะอัดฉีดเข้าระบบเศรษฐกิจ ประเมินความคุ้มค่าของเม็ดเงินงบประมาณที่อัดฉีดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เสริมการจ้างงานด้วยแนวความคิดที่เรียกกันว่าตัวคูณหรือ multiplier ของการใช้งบประมาณ นโยบายแบบนี้นี่แหละครับก็คือนโยบายที่ให้กำเนิดโดยจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์ผู้ซึ่งเป็นตำนาน แต่แน่นอนที่สุดนะครับว่าคงจะไม่ได้พูดถึงการนำเอานโยบายเคนเซียนไปใช้ แต่จะพูดถึงนะครับระบบเศรษฐกิจของอังกฤษภายใต้การบริหารของนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ที่เธอปฏิเสธที่จะใช้นโยบายทางเศรษฐกิจแบบเคนเซียนในปี 1979 นะครับ ส่วนที่ว่าผลต่างผลเหมือนอย่างไรบริบทประวัติศาสตร์เป็นอย่างไร วันนี้มาติดตามกันครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นไปที่เคนเซียนนะครับ ขอพูดถึงแนวความคิดเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิกนะครับในยุคก่อนหน้าที่จะมีเคนเซียนกันก่อน เวลานึกถึงนักเศรษฐศาสตร์นะครับจะนึกถึงคนคนนี้คนแรกเลย ท่านเป็นชาวสกอตแห่ง British Empire มีชื่อว่าอดัม สมิธท่านก็ประพันธ์หนังสือที่ชื่อดังที่มีชื่อว่า The Theory of Moral Sentiments อีกหนึ่งเล่มที่มีชื่อนะครับว่า An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of the Nation ในปี 1776 นะครับทุกคนจะรู้จักชื่อหนังสือของอดัมสมิธที่มีชื่อว่า Wealth of the Nations ก็คือชื่อหลังที่ชื่อยาวๆนี่แหละครับ นึกถึงอดัมสมิธแล้วครับเราก็จะต้องนึกถึงทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกกันว่ามือที่มองไม่เห็น invisible hands ครับ จำเป็นต้องพูดถึงเรื่อง invisible hand เพราะอะไรครับเรื่องของเศรษฐศาสตร์จอห์น เมย์นาร์ด เคนส์ที่เดี๋ยวเราจะไล่เรียงต่อไปมันมีส่วนในการหักล้างแนวความคิด invisible hand ของอดัมสมิธครับ ใจความสำคัญของเรื่องของมือที่มองไม่เห็นของอดัมสมิธครับเขาเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดของเศรษฐกิจทุนนิยมคือการที่ทำให้ตลาดนั้นทำงานด้วยตัวของมันเอง ที่สุดแล้วครับดุลยภาพที่ดีที่สุด คือจุดสมดุลของอุปสงค์และอุปทานที่เกิดจากเรื่องของการทำงานของระบบกลไกตลาดจะเกิดการจ้างงานสูงที่สุด และดุลยภาพนี้จะปรับตัวของมันเองจนกระทั่งท้ายที่สุดจะลงตัวที่สุดโดยที่รัฐไม่ต้องมาก้าวก่ายพูดง่ายเปรียบเสมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาช่วยเหลือจัดการดูแลทั้งหมดเพราะองคาพยพทุกส่วนในระบบเศรษฐกิจและรัฐจะสามารถเดินหน้าจัดการได้จนกระทั่งมัน work ที่สุดแต่ว่าบนโลกใบนี้ครับเกิดเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหากว่ารัฐไม่เอื้อมมือเข้าไปจัดการแล้วเราก็ที่สุดมันไม่มีมือที่มองไม่เห็นคู่ใดที่เข้ามาช่วยจัดการเลยอย่างน้อยที่สุดครับนั่นก็คือช่วงฟองสบู่แตกที่ Wall Street หรือว่า Wall Street Bubble ในปี 1929 ที่ทางรัฐเองจะต้องเดินหน้าเข้ามาและอัดฉีดสภาพคล่องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโลกในช่วงเวลานั้น มาเริ่มต้นกันดูนะครับที่จอห์น เมย์นาร์ด เคนส์กันบ้างครับจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์นี้ก็เป็นชาวอังกฤษครับเกิดที่เคมบริดจ์ในปี 1887 ก็พูดง่ายๆเกิดยุคหลังอดัมสมิธประมาณสัก100 กว่าปีครับนึกไม่ออกนะครับช่วงที่จอห์น เมย์นาร์ด เคนส์เกิดนะครับก็จะเป็นยุคปลายรัชสมัยของพระนางวิกตอเรียแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 ก่อนที่รัชกาลที่ 5 จะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่1เนี่ยแหละครับ เคนส์เองนะครับเรียนหนังสือที่ภาควิชาคณิตศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก็สังกัด King's College จากนั้นก็ผันตัวมาทำงานเศรษฐศาสตร์นะครับในปี 1914 ครับตัวเขาเข้าทำงานที่กระทรวงการคลังของอังกฤษ กระทรวงการคลังเห็นฝีมือเขาครับก็ทำให้เขาเนี่ยเดินหน้าเข้ามาทำงานราชการในยุคนั้นครับรัฐมนตรีคลังของอังกฤษมีชื่อว่าเดวิดลอยด์จอร์จจำชื่อนี้ได้ไหมครับต่อมาเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษแหละครับแต่ว่าในช่วงที่เขาดึงจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์เข้าไปทำงานนี้เนี่ยตัวเขาเป็นรัฐมนตรีคลังหรือตำแหน่งที่เขาเรียกเป็นทางการว่า Chancellor of the Exchequer ในปี 1918 ครับช่วงนั้นสงครามโลกครั้งที่ 1 จบลงแล้วครับทางด้านของรัฐมนตรีคลังของอังกฤษก็คือเดวิดลอยด์จอร์จครับเห็นแววแล้วก็ชวนเดวิดลอยด์จอร์จเข้ามาทำงานในทีมถามว่าทีมเฉพาะกิจนั้นคือทีมอะไรทีมนั้นคือการทำข้อเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามจากประเทศผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่ 1 นั่นก็คือเยอรมันนั่นแหละครับด้วยวัย 36 ปีครับจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์เดินทางไปเป็นหนึ่งในคณะของกระทรวงการคลังและก็เดินทางไปยังฝรั่งเศสที่พระราชวังแวร์ซายซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรดาผู้ชนะสงครามจะตกลงร่วมกันนะครับในการที่จะบอกชะตากรรมของผู้แพ้สงครามนั้นจะเป็นอย่างไร งานของจอห์น เมย์นาร์ด เคนส์คืออะไรครับ ต้องกำหนดว่าอังกฤษและ British Dominion ก็คือประเทศในเครืออาณานิคมของอังกฤษนี่แหละครับ จะเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามจากเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้แพ้สงครามเป็นเงินเท่าไหร่ ค่าปฏิกรรมสงครามที่เคนส์คำนวณออกมานะครับ ค่าปฏิกรรมสงครามภาษาอังกฤษว่า reparations นะครับเขาคำนวณออกมาที่ตัวเลขนี้ครับ 3,000 ล้านปอนด์สเตอร์ลิง ถ้าเกิดว่าเยอรมันไม่มีเงินจ่าย ก็ลดลงมาเหลือ 2,000 ล้านปอนด์สเตอร์ลิงก็ได้ เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ เขาให้เหตุผลแบบนี้ครับว่า จำนวนเงินก้อนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่ามันใหญ่มันเล็กขนาดไหนนะครับจำนวนเงินก้อนนี้จะทำให้เศรษฐกิจเยอรมันนั้น ไม่ต้องรับภาระหลังจากการพ่ายแพ้สงครามมากนัก พวกเขายังจะพอมีเงินในการอัดฉีดเข้าไปสู่ระบบ หาไม่แล้วคนเยอรมันที่บริสุทธิ์จากภัยสงคราม จะต้องรับผลกรรมในเชิงเศรษฐกิจไปด้วย คนเยอรมันเองจะยากจน และทำให้แนวความคิดเรื่องการล้างแค้นของเยอรมันในอนาคตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ อันนี้จอห์น เมย์นาร์ด เคนส์ก็เลยบอกว่าสาเหตุที่เขาเนี่ยคิดค่าปฏิกรรมสงคราม 2,000 ล้าน 3,000 ล้านปอนด์เพราะเป็นแบบนี้ แฟนๆ รายการฟังอาจจะตั้งคำถามนะครับว่า 2,000 ล้านปอนด์ 3,000 ล้านปอนด์ในกรอบเวลาแบบนั้นน่ะมันคือเท่าไหร่นะครับเขาใช้หลักการแบบนี้ครับเขาไปดูขนาดของเศรษฐกิจเยอรมันในเวลานั้น ขนาดเศรษฐกิจเยอรมันคือ GDP เยอรมันในเวลานั้นอยู่ที่ 3,000 ล้านปอนด์ครับ ดังนั้นการเรียกค่าปฏิกรรมสงครามเท่ากับขนาดเศรษฐกิจก็ถือว่าหนักอยู่แล้ว ถ้าผ่อนจ่าย 10 ปี 20 ปีอาจจะพอไหว แต่ก็มีความหมายว่าก็พอที่จะทำให้เยอรมันนั้นหลาบจำและไม่กลับมาทำสงครามอีก ทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังกฤษในเวลานั้นก็คือเจ้านายเก่าของเขาที่กระทรวงการคลังคือเดวิดลอยด์จอร์จครับ เห็นด้วยกับแนวความคิดแต่ครับ เรื่องทางเทคนิคกับเรื่องทางการเมือง มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันครับ ถูกต้องกับถูกใจมันคนละเรื่องครับเดวิดลอยด์จอร์จเชื่อแบบนี้ คนอังกฤษในเวลานั้นชิงชังชาวเยอรมันมาก ต้องการเรียกค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนเยอะๆ ถ้าค่าปฏิกรรมสงครามที่เรียกไปจำนวนมันน้อย ประชาชนไม่สะใจ ในที่สุดครับ ผู้พิพากษาลอร์ดซัมเนอร์แล้วก็นายธนาคารที่มีชื่อว่าลอร์ดคันคลิฟเป็นสองผู้มีอิทธิพลในชุดเจรจาชุดนั้นสองคนนี้ลอร์ดซัมเนอร์กับลอร์ดคันคลิฟมีฉายาว่าแฝดสวรรค์ Heavenly Twins บอกว่าการกำหนดปฏิกรรมสงครามต่อเยอรมันต้องทำให้สาสม ต่อการที่เยอรมันประกาศสงครามกับฝ่าย Triple Entente โดยเฉพาะยิ่งเลยค่าปฏิกรรมสงครามต้องเพียงพอสำหรับอังกฤษคือ British Empire และ British Dominions ท่านอาจจะถาม British Dominion คืออะไร British Dominion ก็คือประเทศที่อยู่ในเครือจักรภพของอังกฤษ ซึ่งณเวลานั้นออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ได้มีการส่งทหารเข้ามาร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วย ดังนั้นครับพวกเขาจึงควรที่จะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าปฏิกรรมสงครามไปด้วย คำว่าสาสมสำหรับลอร์ดคันคลิฟและลอร์ดซัมเนอร์ซึ่งเป็นฝาแฝดสวรรค์ คือตัวเลขต้องมากเพียงพอที่จะทำให้คนอังกฤษที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับรู้สึกพอใจต่อการดำเนินนโยบายของเดวิดลอยด์จอร์จแฝดสวรรค์ทั้งสองท่านเลย บอกค่าปฏิกรรมสงคราม ที่ควรเรียกจากเยอรมันนั้น ต้องบอกแบบนี้เตือนก่อนนะฮะ เคนส์ต้องการเรียก 3,000 ล้านปอนด์1เท่าของ GDP ขนาดเศรษฐกิจของเยอรมัน ท่านลอร์ดทั้งสองขอเรียก 24,000 ล้านปอนด์พูดง่าย 8 เท่าตัวของขนาดเศรษฐกิจเยอรมัน ไม่แต่แค่นั้นครับ บอกมันยังไม่สาสม เรียกมันเข้าไปเลย จนที่สุดเรียกเข้าไป 50,000 ล้านปอนด์ เกือบจะ 20 เท่าของเศรษฐกิจเยอรมัน นอกจากนี้ครับ ทีมเจรจามีการตัดตัวของเคนส์ที่เดินทางไปถึงปารีสแล้ว ไม่ให้เข้าไปร่วมในวงเจรจา เพราะรู้แล้วว่าพวกเขาต้องการเล่นเกมแรงกับเยอรมัน เพื่อตอบโจทย์คะแนนนิยมของคนอังกฤษ ไม่แค่เฉพาะเดวิดลอยด์จอร์จและทีมเจรจาจาก British Empire นะครับ แต่ว่าทีมเจรจาของฝรั่งเศสภายใต้รัฐบาลของจอร์จเคลมองโซ ประธานาธิบดีเวลานั้นเลือกแบบเดียวกันครับ เรียกค่าปฏิกรรมสงครามที่หนักหน่วงต่อเยอรมัน เพราะไม่อยากให้เยอรมันนั้นมีเงินกลับมาเป็นภัยคุกคามได้อีกสำหรับสหรัฐอเมริกาภายใต้ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันตระหนักดีนะครับว่าถ้าปล่อยให้เยอรมันอยู่ในสภาพนั้น เศรษฐกิจเยอรมันจะกลายเป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจยุโรปและเศรษฐกิจโลก ก็เลยมีมุมมองที่แตกต่างครับ แต่เหมือนกันเลย ต้องการทำให้สาสมจึงเรียกค่าปฏิกรรมสงครามกับเยอรมันแบบค่อนข้างจะรุนแรง เคนส์ในวัย 36 เวลานั้น เขาปรารภเอาไว้ในบทความว่า การเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามในอัตราเท่านั้นจะทำให้เยอรมันล้มละลาย และจะนำไปสู่การล้างแค้นคำกล่าวของเขานะครับปรากฏอยู่ในหนังสือที่เขาเขียน 6 ปีหลังจากนั้นมีชื่อว่า The Economic Cost of Peace ต้นทุนเศรษฐศาสตร์ของสันติภาพครับ มีความหมายว่าการจงใจทำให้เศรษฐกิจของเยอรมัน ก็คือยุโรปตอนกลางยากจนลง มันจะนำไปสู่การล้างแค้นขึ้นได้ ตัวเขาไม่ได้มองมิติความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ครับ แต่เขามองในแนวทางเดียวกับสหรัฐอเมริกาของวูดโรว์วิลสันเชื่อว่าเศรษฐกิจทั้งโลกในเวลานั้นโยงใยกันหมดครับ ถ้าเยอรมันถังแตกและล้มละลาย จะส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบในเวลาต่อมาทำไมไม่คิดแบบนี้ทำให้เยอรมันกลับมายืนได้ และส่งเสริมเศรษฐกิจซึ่งกันและกัน นายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตนายเก่าของเขาก็คือลอยด์จอร์จรู้ว่าลูกน้องเก่าของเขาคือเคนส์รู้สึกเหมือนถูกหักหลังครับ เชิญไปแต่ที่สุดไม่รับฟังความคิดเห็นเลย ตัวเขาได้แค่ปรับความเข้าใจกัน อังกฤษเองครับแม้ว่าตอนแรกจะเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงคราม 50,000 ล้านปอนด์แต่ต่อมาครับพวกเขายินดีช่วยเหลือพลเมืองเยอรมันด้วยการส่งอาหารเข้าไปให้คนเยอรมันที่ประสบกับปัญหา hyperinflation อาหารไม่พอกิน กิจกรรมนี้ถือได้ว่าพอซื้อใจทีมเศรษฐกิจที่เห็นต่างกับรัฐบาลของลอยด์จอร์จอยู่ได้บ้าง ไหนๆคุยถึงเรื่องของช่วงสนธิสัญญาแวร์ซายแล้วนะครับ เรามาดูท่าทีสหรัฐอเมริกากันสักนิดหนึ่งนะครับว่าจะทำให้เราเข้าใจพลวัตเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้น ในปี 1924 ภายใต้นักการธนาคารที่เป็นที่ปรึกษาให้กับสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่าชาลส์เอ็ดเวิร์ดโดสให้ความช่วยเหลือกับทางเยอรมันด้วยการเข้าไปต่อรองกับอังกฤษและฝรั่งเศส ให้ลดค่าปฏิกรรมสงครามนะครับมูลค่ามหาศาล นอกจากนี้ครับให้เงินสนับสนุนกับเยอรมัน โดยเงินที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนกับเยอรมันมีชื่อว่า Dawes Plan ก็ชื่อมาจาก Charles Edward Dawes นี่แหละครับที่ว่ากันว่าเป็นจำนวนเงินที่มากกว่าที่เยอรมันนั้นได้รับหลังสงครามโลกครั้งที่2ซะอีก คือพวกนี้อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปค่อนข้างเยอะ นอกจากนี้ครับยังมีการนำเข้าสินค้าจากเยอรมันเข้ามายังสหรัฐค่อนข้างเยอะ เพื่อเป็นการประคับประคองเศรษฐกิจเยอรมันให้ยืนได้ครับ หลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่ 1 ไปแล้วครับ เคนส์เองมีชื่อเสียงโด่งดังครับจากงานเขียนด้านเศรษฐศาสตร์ จนกระทั่งธนาคาร British Bank of Northern Commerce เสนองานให้เขาทำครับ บอกว่างานที่เขาทำเนี่ยให้ทำแค่ครึ่งวันต่ออาทิตย์เท่านั้นเอง ค่าตอบแทน 2,000 ปอนด์ต่อเดือน แต่เคนส์ปฏิเสธครับ เลือกที่จะเป็นนักวิชาการทางเศรษฐศาสตร์มหภาคต่อไป เหตุการณ์ที่แวร์ซายในครั้งนั้นครับมีอิทธิพลต่อแนวความคิดของเคนส์ในเวลาต่อมาค่อนข้างเยอะ ผลงานต่างๆ มากมาย แนวความคิดของเขานะครับที่ถูกพัฒนาในเวลาต่อมา คือแนวความคิดอันนี้ครับ รัฐควรที่จะมีบทบาทในการเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายทางการคลัง การปล่อยให้เศรษฐกิจเดินด้วยตัวเองโดยไม่มีรัฐเข้าไปช่วยเหลือพูดง่ายเป็นแบบอดัมสมิธมือที่มองไม่เห็น ที่สุดอาจจะไม่เพียงพอต่อการจ้างงานในระดับสูง ที่ทำให้คนทุกคนนั้นมีงานทำถ้าเกิดว่าเกิดเงินเฟ้อเศรษฐกิจร้อนแรงจนเกินไป รัฐไม่ได้เข้าไปมีบทบาท ก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจนั้นแบกภาระเหมือนคนต้องจ่ายภาษีอยู่ดี เพราะค่าเงินมันหดลงลดลงจากเงินเฟ้อคำกล่าวของเขาคือ inflation is tax due to depreciation of monetary value ในยุคทศวรรษที่ 20 ครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ อังกฤษเองเกิดภาวะเศรษฐกิจหดตัวครับ และการส่งออกไปยังประเทศอื่นก็เป็นไปได้ค่อนข้างลำบากครับ ในปี 1924 เขาเสนอให้กระทรวงการคลังอังกฤษ เวลานั้นลดค่าเงิน British Pound ยกเลิกการผูกค่าเงินกับราคาทองคำหรือ Gold Standard เพื่อทำให้ค่าเงินนั้นอ่อนลง ส่งสินค้าอังกฤษออกไปยังโลกได้เยอะขึ้น แต่นโยบายของเขาครับได้รับการปฏิบัติเป็นแค่ช่วงสั้นๆครับ ก่อนที่ในปีถัดมา 1925 ภายใต้รัฐมนตรีคลังคนใหม่ทำให้อังกฤษนั้นกลับมาผูกค่าเงินกับทองคำอีกรอบหนึ่ง คนที่เป็นรัฐมนตรีคลังคนใหม่คนนั้นมีชื่อว่าวินสตันเชอร์ชิลที่ต่อมาก็คือนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ ซึ่งการที่วินสตันเชอร์ชิลสั่งให้เอาเงินอังกฤษนั้นไปผูกกับค่าทองคำอีกครั้งหนึ่งทำให้เศรษฐกิจอังกฤษถดถอยลงไปอีก และตัวเขาเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์นะครับวินสตันเชอร์ชิลในปี 1931 ที่มีชื่อว่า The Economic Consequence of Mr. Churchill ผลกระทบทางเศรษฐกิจของ Mr. Churchill ในช่วงทศวรรษที่ 20 ครับ ตัวเขามีความสนใจเรื่องความสัมพันธ์ทางการเงินของตัวแปร 3 ตัวครับ อันได้แก่การว่างงาน เงิน และราคา เขาผลิตผลงานที่มีชื่อโด่งดังที่มีชื่อว่า Treatise on Money ในปี 1930 ใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับมีชื่อว่าถ้าเงินที่ถูกเก็บเอาไว้มันมีค่ามากกว่าเงินที่ถูกลงทุนเพราะดอกเบี้ยมันสูงผลคือการว่างงานจะสูงขึ้นสิ่งเหล่านี้ครับคือพื้นฐานที่ใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอังกฤษที่ถือว่านิ่งเฉยในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำก็คือ Wall Street Crash เขาเชื่อว่าการขาดดุลงบประมาณพูดง่ายการที่รัฐเนี่ยยอมไปกู้เงินคนอื่น แต่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็คืออัดฉีดเงินของรัฐเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจคือสิ่งที่มันดีกว่าการที่จะปล่อยให้เศรษฐกิจหดตัวลงไปเรื่อยๆสิ่งนี้ครับดูเหมือนกับเป็นการส่งแรงกระเพื่อมไม่ใช่ในอังกฤษนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ทฤษฎีของเขาในการที่รัฐจะต้องเดินหน้าเข้ามาอาจจะกู้หนี้กันบ้างแต่อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจสิ่งนี้ครับเป็นนโยบายที่คนอีกฟากหนึ่งของแอตแลนติกคือรัฐบาลวอชิงตันนั้น เห็นคุณค่าแต่ไม่ใช่ที่อังกฤษบ้านเกิดของเขาครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและสหรัฐหลังจากสงครามโลกครั้งที่1ครับนำไปสู่การเติบโตของอุตสาหกรรมต่างๆทำให้เศรษฐกิจนั้นร้อนแรงมากครับจนกระทั่งเกิดการเก็งกำไรในการลงทุนนะครับในตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐและนำไปสู่สิ่งที่ก็เรียกกันว่าฟองสบู่แตกที่ Wall Street หรือว่า Wall Street Crash ถือเป็นเศรษฐกิจตกต่ำครั้งที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยในปี 1929 เศรษฐกิจในเวลานั้นของสหรัฐทรุดตัวอย่างรุนแรงครับที่เรียกกันว่า The Great Depression เศรษฐกิจถือว่าหดตัวรุนแรงที่สุดเลยในครั้งนั้นอยู่ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ ในเวลานั้นครับผู้ว่าการมลรัฐนิวยอร์กคนที่ 44 ที่มีชื่อว่าแฟรงค์ เดลาโน รูสเวลต์เริ่มต้นคิดถึงการหาเสียงเพื่อก้าวไปสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งในปี 1933 ปี 1933 ครับคือพีคของเศรษฐกิจตกต่ำ Keynes ซึ่งอยู่ที่อังกฤษ เขียนงานที่มีชื่อว่า The Means to Prosperity เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเศรษฐกิจเพื่อการฟื้นตัว ข้อเสนอแนะที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนั้นคือการใช้จ่ายของภาครัฐแบบสวนทางกับวัฏจักรทางเศรษฐกิจหรือ counter cyclical public spending ใครนึกไม่ออกนะครับท่านนึกถึงช่วงที่เกิดโควิดรุนแรงครับและรัฐบาลสหรัฐมีการอัดฉีดเม็ดเงินมหาศาลที่เรียกกันว่าบาซูก้าเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจก็เลยทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐฟื้นตัวออกมาซึ่งแน่นอนครับมันนำไปสู่การที่อเมริกามีหนี้สาธารณะสูงขึ้นแต่มันทำให้เศรษฐกิจโดยรวมนั้นดีขึ้นก็คือนโยบายซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากเคนส์นี่แหละครับผลงานชิ้นนี้ครับถูกเผยแพร่ไปยังรัฐบาลนะครับของสหรัฐอเมริกาประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก และในเวลานั้นผลงานชิ้นนี้เข้าไปกระแทกใจของประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐก็คือแฟรงค์ เดลาโน รูสเวลต์ซึ่งชนะการเลือกตั้งเหนือเฮอร์เบิร์ต ฮูเวอร์ เคนส์ครับคนอังกฤษแต่ได้รับคำเชื้อเชิญจากผู้พิพากษาสูงสุดของสหรัฐคือเฟลิกซ์ แฟรงก์เฟอร์เตอร์ ให้เข้าไปพบกับแฟรงค์ เดลาโน รูสเวลต์อธิบายใจความของเขาในบทความดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับผ่านจดหมายเปิดผนึกหรือการอธิบายแบบเจอกันตัวต่อตัวแบบที่ไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน ทำเนียบขาวพบว่าข้อเสนอในเชิงเศรษฐกิจของเขานี้สอดคล้องกันกับสิ่งที่รูสเวลต์หาเสียงเอาไว้ นั่นก็คือการพาเศรษฐกิจอเมริกันกลับมาฟื้นตัวให้เร็วที่สุด แนวความคิดทางเศรษฐกิจของเคนส์จากอังกฤษครับเหมือนกับจะตอบโจทย์เศรษฐกิจของอเมริกันในยุคของรูสเวลต์ และในที่สุดนโยบายที่เราได้ยินว่านโยบายการฟื้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อว่า New Deal ก็คลอดออกมากลายเป็นตัวพลิกเกม Game Changer ของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการอัดฉีดสภาพคล่อง liquidity จากรัฐเติมเลือดให้เศรษฐกิจอเมริกันที่กำลังฟื้นตัวจากเดิมที่อ่อนแอกลายเป็นแข็งแกร่งและจุดนั้นเองถือเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เรียกว่า Keynesian Economy สหรัฐครับให้เครดิตกับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายของเคนส์ในปี 1939 6 ปีหลังจากที่เริ่มดำเนินการและเห็นผลชัดเจนแล้ว ทีนี้ลองมาดูนะครับว่านโยบายเคนเซียนได้รับความนิยมไปแล้ว ที่อังกฤษมีเสียงตอบรับอย่างไร และนโยบายของเขาเองถูกนำไปขยายผลหรือถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรต่อหน้าเรามาฟังกันต่อครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.